ผมว่ามี keyword สองคำคือคำว่า health กับคำว่า city พอมารวมปุ๊บเนี่ย city นี่คือแหล่งเกิดโรคเลยฮะถามว่าโควิดตายมากสุดที่ไหนก็คือในกรุงเทพนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิด city ที่ไม่ healthy เนี่ยไปไม่รอด เราอยากจะเป็น hub ของ medical ถ้าประชาชนไม่ healthy ฝันไปเลย แต่ที่ผ่านมาเราพูดถึงกทมเราไม่ค่อยนึกถึงเรื่อง health เท่าไหร่เนาะงบประมาณเราก็ไม่ได้ลงไปที่ health เยอะแต่จริงๆแล้วผมว่าหน้าที่หลักเลยของเมืองก็คือการทำเมืองให้เป็น healthy city นะครับผมว่าร่างกายหรือว่าเมืองก็เหมือนคนนะมันมีทั้งระบบเส้นเลือดใหญ่กับเส้นเลือดฝอยสองระบบต้องเข้มแข็ง เส้นเลือดฝอยมันอ่อนแอปุ๊บเนี่ยผมสุดท้ายแล้วเส้นเลือดใหญ่อยู่ไม่ได้เส้นเลือดฝอยนี่แหละคือหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะเขาตั้งชื่อเรื่องว่า Health in the City นะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ผมว่าเมืองเนี่ยหน้าที่กทมเรื่อง health เป็นเรื่องสำคัญ ผมว่ามี keyword สองคำคือคำว่า health กับคำว่า city city เนี่ยคือที่ที่คนมารวมกันจำนวนมากเพื่อทำงาน พอมารวมปุ๊บเนี่ย city นี่คือแหล่งเกิดโรคเลยฮะตัวอย่างโควิดนี่แหละ ถามว่าโควิดตายมากสุดที่ไหนก็คือในกรุงเทพนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิด city ที่ไม่ healthy เนี่ยไปไม่รอด อันนี้ยืนยันนะถ้าดูในอดีตนะ ถ้าดูในอดีตผมว่าเราจะเห็นตัวอย่าง อันนี้คือลอนดอนในอดีตนะลอนดอนเนี่ยแต่ก่อนคนเข้ามาในเมืองก็จะมีโรงงานเพราะฉะนั้นลักษณะเขาเรียกเป็น satanic mill เลยคือเหมือนกับเป็นโรงงานนรกอยู่ในลอนดอนเลยเพราะลอนดอนเนี่ยแต่ก่อนถ้าเราดูซีรีส์ The Crown ไม่รู้ใครดูนะจะมีซีรีส์หนึ่งที่คนตายเพราะว่าอากาศพิษเลยอ่ะ เพราะจริงแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะ และพวกนี้มันคือสิ่งที่ develop ทำให้เกิดต่างๆทำให้เกิดผังเมือง ผังเมืองเกิดขึ้นก็เพราะต้องการให้เกิด healthy city เราอยากจะเป็น hub ของ medical ถ้าประชาชนไม่ healthy ฝันไปเลย แต่ที่ผ่านมาเราพูดถึงกทมเราไม่ค่อยนึกถึงเรื่อง health เท่าไหร่เนาะเราก็จะพูดถึงเรื่องกวาดถนนเรื่องน้ำท่วม เรื่องเก็บขยะ แล้วก็งบประมาณเราก็ไม่ได้ลงไปที่ health เยอะแต่จริงๆแล้วผมว่าหน้าที่หลักเลยของเมืองก็คือการทำเมืองให้เป็น healthy city นะครับวันนี้ผมอาจจะพูดเรื่อง 3 เรื่องนะเรื่องเส้นเลือดฝอยผมพูดหลายครั้งนะผมว่าจริงแล้วปัญหาของระบบสาธารณสุขเมืองไทยเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ระบบเส้นเลือดฝอยหรือระบบสาธารณสุขปฐมภูมิ ผมว่าร่างกายหรือว่าเมืองก็เหมือนคนนะมันมีทั้งระบบเส้นเลือดใหญ่กับเส้นเลือดฝอยถูกไหมทั้งระบบทั้งสองระบบต้องเข้มแข็ง ไม่ใช่ว่าระบบหนึ่งแข็งแรง ระบบหนึ่งอ่อนแอ เส้นเลือดใหญ่เราผมว่าแข็งแรงนะเรามีโรงพยาบาลตติยภูมิอย่างนี่ของคุณหมอสัญชัยใช่ไหมโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญแต่ละสาขาผมว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย คนต่างชาติมาเมืองไทยก็มารักษาพวกโรงพยาบาลตติยภูมิต่างๆ ความเชี่ยวชาญแต่ละด้านนี่แบบผมว่าหมอเราไม่ต่างจากที่ระดับโลกนะทุติยภูมิก็เข้มแข็งนะครับอันนี้โรงพยาบาลของกทมเองนะครับไม่รู้ใครเคยไปไหมโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะแต่พอไปดูปฐมภูมินะ เรามีศูนย์สาธารณสุขใช่ไหมอยู่ในสำนักสังกัดสำนักอนามัย อย่างนี้เป็นศูนย์สาธารณสุข 41 นะครับ 41 เนี่ยเราดูแลคลองเตยทั้งคลองเตยเลย เราดูแลประชากรที่ register นะประมาณแสนคน เรามีบุคลากรอยู่ 82 คนนะมีหมออยู่ 6 คนในระบบฐานรากนะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเส้นเลือดฝอยเรายังมีปัญหา แล้วถ้าเกิดดูฝอยยิ่งกว่าฝอยอีกนะยิ่งกว่าลงไปอีกคือถ้าเราไปดูที่ชุมชนเลย แล้วก็มีพี่น้องเราอยู่เนี้ยประมาณแสนคนที่อยู่ในชุมชนแออัดสาธารณสุขขั้นพื้นฐานสุดเลยคืออสสนะคือศูนย์สุขภาพชุมชน ถ้าเราไปดูตู้ยาเขาก็จะมียาอยู่ 6 อย่างใช่ไหมยาธาตุน้ำขาวยาแดง ยาหมองอะไรเงี้ยเส้นเลือดฝอยมันอ่อนแอปุ๊บเนี่ยผมสุดท้ายแล้วเส้นเลือดใหญ่อยู่ไม่ได้ ถูกไหมแล้วก็เส้นเลือดฝอยนี่แหละคือหน้าที่ของกรุงเทพมหานครกทมเองเนี่ยถามว่าเราเป็นเจ้าของเตียงกี่เตียงนะเรามีโรงพยาบาล11โรงพยาบาลนะครับนี้ไม่รวม เข้าใจว่าไม่รวมวชิระนะก็ประมาณ 2,600 เตียง จากเตียงทั้งหมดในกรุงเทพมหานครเนี่ย33,000 เตียงเมื่อเรามีเตียงอยู่แค่ประมาณ 8% ของเตียงทั้งกรุงเทพแล้วถามว่าเราควรจะไปสร้างโรงพยาบาลแข่งกับที่อื่นไหมผมคิดว่าสร้างเท่าที่จำเป็นแต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าเราควรจะไปเน้นที่ศูนย์สาธารณสุขเรามีศูนย์บริการสาธารณสุขอยู่ใน69แห่งสีเขียวๆนี่นะแล้วก็มีศูนย์บริการสาธารณสุขสาขาย่อย77แห่งอันนี้คือหัวใจของการทำเส้นเลือดฝอยให้เข้มแข็งปะทะที่ด่านหน้าทำ preventive care เพื่อให้คนเนี่ยไม่ต้องเข้ามาที่โรงพยาบาลใหญ่แล้วกทมเองเนี่ยถามว่าเรามีงบประมาณประมาณเกือบ 80,000 ล้านเนี่ยถามว่าเราใช้เงินสาธารณสุขเท่าไหร่ เราใช้เงินสาธารณสุขประมาณ 7,000 ล้านนะก็คิดแค่ 8.8% เองแต่เชื่อว่าเราสามารถพัฒนาตรงนี้ให้มากขึ้นได้เราใช้เงินในการเก็บขยะทำความสะอาดนะปีหนึ่งประมาณ10,000 กว่าล้านนะแต่เราใช้เงินทำสาธารณสุขเนี่ย 7,000 ล้านถ้าเราสามารถทำขยะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็จะมีเงินเหลือมาทำเรื่องสาธารณสุขเรื่องการศึกษาให้เข้มแข็งขึ้นนะครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยน mindset ว่าสาธารณสุขคือเรื่องสำคัญของกทมแล้วเราทำอะไรนะเราทำอะไรเพื่อทำให้เส้นเลือดฝอยเข้มแข็งขึ้นนะครับผมว่าเส้นขั้นแรกเลยที่เราคุยกันในกับสปสช.กับคุณหมอเจเดชกับหลายคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยศูนย์สาธารณสุขในพื้นที่ 69 แห่งเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็น area manager คือหมายว่าเราทำเองไม่ได้หรอกเรารักษาคนแทนคลินิกทั้งหมดไม่ได้แล้วเราไม่สามารถเพิ่มหมอพยาบาลลงไปที่ศูนย์สาธารณสุขได้แต่ต้องทำให้ศูนย์สาธารณสุขเนี่ยเป็น area manager ก็คือเอาทั้งในแง่ของคลินิกอบอุ่นร้านขายยาเครือข่ายเนี่ยมาเป็นยานลูกและศูนย์สาธารณสุขเนี่ยเหมือนเป็นยานแม่คอยดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็ให้ความแนะนำต่างๆเรามีเพิ่มบริการคลินิกพิเศษเฉพาะทางทำคลินิกนอกเวลาศูนย์สาธารณสุขหลายแห่งขยายเวลาไปถึง3 ทุ่มมีศูนย์สาธารณสุข plus อาจจะมีเตียงปัจจุบันศูนย์สาธารณสุขเราไม่มีเตียงนะอาจจะเพิ่มเตียงพักคอยทำดีไทส์ทำเอาดิจิตอลเทคโนโลยีเข้าไปช่วยนะแล้วก็เชื่อมโยงการรักษากับโรงพยาบาลแม่ข่ายแล้วก็ดูแลประชาชนในพื้นที่เรามีแนวนโยบายที่จะขยายเตียงเราจะทำศูนย์สาธารณสุขหรือว่าโรงพยาบาลหมื่นเตียงไม่ใช่เตียงเรานะเอาเตียงของผู้ป่วยในบ้านเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบสาธารณสุขก็คือเอาเตียงที่อยู่ในบ้านแล้วเราส่งเจ้าที่เข้าไปดูแลเอา telemed เอาอสสมี caretaker ลงสู่ชุมชนเราดูแลผู้ป่วย intermediate care การทำกายภาพบำบัดในชุมชนไม่ต้องมาโรงพยาบาลเอาหน่วยกายภาพบำบัดลงเข้าไปใกล้ประชาชนให้มากขึ้นนะแล้วก็พยายามนำประชากรแฝงเข้าสู่ระบบให้มากขึ้นปัจจุบันเรามีประชากรแฝงอยู่ประมาณ3ล้านคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งคือ1.5 ล้านลงทะเบียนกับสปสช.แล้วแค่800,000หรือ700,000คนที่ยังไม่เข้ามาสู่ระบบอันนี้ต้องเอาเข้ามาสู่ระบบให้ได้นะครับอันที่2เราเริ่มทำ sandbox นะเราเอาราชพัฒน์โมเดลเป็นตัวอย่างก็เอาลงมาราชภัฏเนี่ยเป็นยานแม่ใหญ่สุดแล้วก็เอาศูนย์สาธารณสุขเป็นยานแม่รองลงมาแล้วก็มียานลูกคือคลินิกแล้วก็ร้านขายยาต่างๆเชื่อมโดยใช้ระบบ telemed นะมี telemed เชื่อมที่ผ่านมา ช่วง 4-5 เดือนเราบริการ telemed ไปแล้วเกือบ 70,000 เคสนะแล้วก็มีการลงไปพื้นที่เชิงรุกใช้รักษาระยะยาว มีบริการฉุกเฉินที่เข้าสู่พื้นที่ มันก็เป็น sandbox ที่เราทำก็เป็นรูปแบบของการรักษาแบบไร้รอยต่อ ซึ่งเราทำได้สำเร็จแล้วมีตัวอย่างที่ชัดเจนครับจะขยายต่อไปทุกเขตนะครับเราเปิดคลินิกพิเศษอีก 12 แห่งนะลงมาในที่ใกล้ชุมชนมากขึ้น เราเริ่มบริการคลินิกนอกเวลา มีการพัฒนาศูนย์สาธารณสุขต่างๆนะมีคลินิกทันตกรรมตรวจโรคนะครับมีเพิ่มเตียงพักคอยขึ้นนะเพื่อให้ประชาชนมีความสะดวกในการรับบริการมากขึ้น แล้วก็มีโจทย์ใหญ่เลยที่คนถามเยอะว่าควรจะพัฒนาศูนย์บริการสาธารณสุขเป็นโรงพยาบาลหรือเปล่า อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องคิด หลายคนก็ไม่เห็นด้วย มีบางคนเห็นด้วยนี่เป็นโจทย์ที่ต้องคิดต่อไปว่าศูนย์บริการสาธารณสุข 69 แห่งเนี่ยบางอันต้องพัฒนาเป็นโรงพยาบาลขนาด 40-50 เตียงหรือไม่นะครับแล้วก็ทำการเชื่อมโยงโดยใช้เทคโนโลยีนะการเชื่อมโยงระหว่างศูนย์สาธารณสุขกับโรงพยาบาลแม่ข่าย transfer file automatic เลยมันการ transfer ไม่ต้องมีแฟ้มผู้ป่วยใช้ transfer แบบดิจิตอลข้อมูลแบบ seamless เชื่อมโยงกันระหว่างสำนักอนามัยกับนักการแพทย์นะซึ่งนี้เราก็ได้ทำ เรียบร้อยนะครับมีการเชื่อมโรงพยาบาล 6 แห่งศูนย์บริการสาธารณสุข 11 แห่งละเป็น prototype และเดี๋ยวจะขยายเข้าไปให้ครบทุกศูนย์สาธารณสุขก็ทำให้การส่งตัวผู้ป่วยสะดวกขึ้นนะครับแล้วเราใช้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่เรามีรถเขาเรียก motor van ก็เป็นมอเตอร์ไซค์นี่แหละแต่เคลื่อนที่เร็วนะลงสู่ชุมชนแพทย์ทางไกลเรามีจำนวนมากของไร่พัดก็อย่างที่บอกก็ใช้ไปหลายหมื่นรายนะใช้ telemed เชื่อมโยงหมอกับ ชุมชนผมว่านี่เป็นเทรนด์อนาคตเลยฮะการเชื่อมโยง telemed การใช้หมอให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอยู่จุดเดียวแต่ให้บริการได้หลายชุมชนแล้วก็มีรถ mobile ที่ลงสู่ชุมชนนะทั้งเอ็กซเรย์ทั้งตรวจสายตาทำฟันทำหมันหมาแมวซึ่งเป็นงานของเราด้วยก็ลงไปสู่ชุมชนให้มากขึ้นเพื่อว่าประชาชนไม่ต้องเดินทางเข้ามาที่ศูนย์กลางแล้วก็ปะทะที่ด่านหน้าให้มากขึ้นอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เราเพิ่งเริ่มทำมาคืออาสาสมัครเทคโนโลยีนะคือปัญหาหนึ่งปัจจุบันเนี่ยคือเราขาดข้อมูลในแต่ละชุมชนเพราะตอนนี้เรามีอาสาสมัครเทคโนโลยีก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ ในแต่ละชุมชนจะมี1คนแล้วทำด้านดิจิทัลให้ความรู้ดิจิทัลแก่ประชาชนเก็บข้อมูลส่งให้มาว่ามีผู้ป่วยติดเตียงกี่คนอยู่ที่ไหนในแต่ละชุมชนทำให้ database เราสมบูรณ์ขึ้นก็เป็นตัวที่เราเพิ่งเริ่มขึ้นมาปัจจุบันเรามีอสทแล้ว500คนนะมีการอบรมอย่างต่อเนื่องก็เชื่อว่าจะเป็นตัวที่เชื่อมเทคโนโลยีกับประชาชนกับชุมชนให้เข้มแข็งขึ้นนะครับเมืองไม่สามารถจะดีได้เลยถ้าเมืองไม่ healthy แต่ว่าอนาคตต้องใส่ใจคงไม่ได้มองแค่เมืองเป็น medical hub แต่มองว่าทำอย่างไรให้คนกรุงเทพ อยู่อย่างมีสุขภาพดีเป็นไม่ได้เลยที่เราจะมี medical hub โดยที่ประชาชนยังมีสุขภาพที่อ่อนแอคนจำนวนมากยังมีความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพอยู่ผมว่าเราก็คงต้องเน้นบทบาทของเราให้สำคัญว่ากรุงเทพเน้นเรื่องปฐมภูมิดูแลชุมชนแล้วสุดท้ายผมว่าถ้าเกิดเราร่วมมือกันก็ได้ทำให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนได้ครับ